สัมบุทเทปัญจปัญญาสัญจาจตเวสติสหัสเจ นาสัสสตาสหัสสาเนนะมาเมสิรสาหังเกสังธรรมัญจะสังฆัญจา อาทะเรนะนามามิหัง มการานุภาเวนะหันตวาสัมเมอุปนเว อาเนกาอันตรายาเป วินัสสันตุอาเสสต สัมบุทเทนะวุวะ ธรรมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาน ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรา ตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุเวนัสทาโสทิภวา นิ ลวานลพันตาเทปทาคิเนสุนาคาตังสุมังคลัง
เรียนเชิญพระพุทธก่อนนะครับ
ธูปสองเล่ม จุดธูปจุดเทียนสองเล่มนะครับแล้วก็ธูปไหว้สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน นะครับแล้วก็เรียนเชิญท่านคณะนะครับครูบาอาจารย์อีกทั้งหมด ห้าท่านครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญเลยครับเชิญครับ ท่านอาจารย์บอยนะครับท่าน นะครับเรียนเชิญครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์อีกทั้งหมดสามท่านครับจุดเทียนอีกห้าเล่มครับทั้งหมดครับเรียนเชิญครับ บอสบอสครับเชิญครับ บอสครับ เชิญครับ ท่านท่านอาจารย์บอยด้านหลังครับพ่อพราหมณ์บอยครับเรียนเชิญครับ เอ่อท่านพ่อพราหมณ์ครับเชิญครับ อีกทั้งหมด สามท่านครับเชิญครับ เชิญครับอีกสามท่านครับ อีกสองท่านนะครับอีกสองท่านครับ เชิญครับ น้องแต้ว หมอลำเสียงแจ๋วครับ ขอบคุณครับอนุโมทนาบุญด้วยครับ เรียนเชิญทุกท่านประนมมือ เชิญเสด็จลงมาทุกแห่งหน เชิญมาเป็นมิ่งขวัญงานมงคล ตามยุบลแบบโบราณมีนานมา จนถึงถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สองกันทุกๆคนเด้อ
ที่หนึ่งไปใส่อ่ะ
รางวัลที่หนึ่งรับเอาเองดิ
เอาละรางวัลที่สองก็เราก็ตาม เออ รางวัลที่หนึ่งไปขอน้ำหัวหน้าเพิ่นเด้อ เออรางวัลที่หนึ่ง
ทางนี้น้ำแน่จ้า
ไปสู้หมู่เจ้าได้หายจากโรคข้านะแม่เด้อ
ทางนี้น้ำแน่
โรคเจ็บขาเจ็บของน้ำข้อน้ำแข็งเจ็บกระลองจ้องแจงแห้งหน่อยไปหาย
ถ้าได้ถือน้ำมูอยู่ ว่าหันไปเหี่ยว
หากแม่นี่พยาธิไทยกันนี้ห่างแสนว่าที่ข้ายุโกโหตุสัพพะท่าหลังมาโหหัน
เจ็บก็ปวด
นอนหลับไปได้ คนนี้หายคนนี้หายคนนี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขาดีกว่าเขา พี่น้องเอ้ยทำการทำงานสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ